ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องไม่เดือดดารา Channel รีวิวชุดก่อน นี่นะชุดเดียวใส่น้ำมีล็อกด้วยนะมีลิงด้วยมีตัวนะครับวันนี้ก็จะมาทาแผลดูแต่สยองสยองนะฮะไอ้บอกนะวันนี้พอเราก็สยองมากเฮ้ยค่ะ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนตรงไหน นะแล้วก็จะทาไปเรื่อยๆครับ
กดกดกดติดลูกกดไปหน่อย
น้ำมันก็มันมัน
มันมะพร้าวบอก
โอเคตรงนี้ด้วย โอเค ปุ๊บ แค่มา
แขน
หุ้ยสยองเปื่อนเลยพี่
ฉีดได้ไหมลูก ฉีด ไปก่อนลูก
Very good นะฮะก็ไม่ยากนะแต่ว่ามันมือมากวันนี้
ฉีดไปหน่อย
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูหน่อยนะนะฮะนี่ครับก็อย่าลืมเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยนะครับจ่ายให้เราหน่อยนะครับคือเป็นสปอนเซอร์แบบ จ่ายให้พวกเราหน่อยนะครับพวกเราต้องการเงินนะฮะตอนนี้ร้อนเงินนะครับช่วงยุคที่ร้อนเงินมากนะครับ
ร้อน